ภาระงานของครูมีมากมายตลอดทั้งปีเลยค่ะ ทั้งโครงการ กิจกรรม การรายงาน งานที่ซ้ำซ้อนมากมาย เราไปฟังปัญหาของพวกเขากันค่ะ
ปัญหาที่เราเจอคือภาระงานนอกเหนือการสอน ไม่ว่าจะเป็นการรายงานโครงการต่างๆ ที่ทับถมเข้ามาในโรงเรียน
งานที่ได้ทำมีภารกิจที่ค่อนข้างจะหนัก
การทำเอกสารการเงินการบัญชีเป็นอะไรที่เครียดมากกว่าการสอน เนื่องจากเราไม่ได้เรียนมาและเป็นงานที่ไม่ถนัดค่ะ
โครงการกิจกรรมมีทั้งปีเลยค่ะ เพื่อให้สนองกลยุทธ์ของสพฐ โรงเรียน และท้องถิ่นค่ะ
ภาระงานครูในปัจจุบันไม่ได้มีแค่เรื่องการจัดการเรียนการสอนเพียงอย่างเดียว แต่ภาระงานครูที่นอกเหนือการจัดการเรียนการสอนมีมากเกินความจำเป็น เช่น งานเอกสาร งานธุรการ งานการเงิน งานพัสดุรวมถึงโครงการ กิจกรรมต่างๆที่หน่วยงานภายนอกขอความร่วมมือกับโรงเรียน การจัดทำรายงานส่งต้นสังกัด ล้วนเป็นภาระที่แย่งเวลาสอนของครูไป ทำให้ครูขาดแรงจูงใจในการปฏิบัติงานและเหนื่อยล้า โรงเรียนบ้านดอยงามจึงมีจุดประสงค์และเป้าหมายที่จะลดภาระงานของครู ปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นและซ้ำซ้อน เพื่อคืนเวลาสอนให้กับครู คืนครูสู่ห้องเรียน โดยใช้วิธีการ Three Take Action ลดเลิกสร้าง ดังนี้ วิเคราะห์จุดร่วมของนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตพื้นที่ นโยบายเร่งด่วนและภารกิจของสถานศึกษา วางแผนงานปฏิทินการปฏิบัติงาน ลงมือปฏิบัติการลดดังนี้ ลดภาระงานเอกสาร รับ ส่งหนังสือราชการ การจัดทำเอกสารการรายงานข้อมูลต่างๆ โดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีการจัดส่งเป็นไฟล์เอกสารและการรายงานข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ ลดความซ้ำซ้อนในการจัดทำรายงานเพื่อประเมิน เช่น การนิเทศชั้นเรียน การประเมินผลการปฏิบัติงาน การประเมินตาม วPA การรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี และนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดเก็บข้อมูล เอกสารรายงาน เลิกโครงการกิจกรรมที่มีผลลัพธ์เดียวกัน โดยวิเคราะห์จุดร่วมของโครงการกิจกรรม เช่น กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เลิกการจัดพิมพ์เอกสารรายงานที่ไม่จำเป็น ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อจัดเก็บเอกสารเชื่อมต่อระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต สร้างทักษะครู เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งโรงเรียน สร้างเครือข่ายช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งในโรงเรียนและกลุ่มเครือข่าย ผลการดำเนินงาน 1. สามารถลดงานซ้ำซ้อน ลดการรายงานได้ มีพื้นที่เก็บเอกสารออนไลน์และแชร์ข้อมูลกันได้ 2. สามารถเลิกโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีได้ลง 2 โครงการ 11 กิจกรรม 3. ครูได้สอนเต็มที่เต็มเวลา ได้พัฒนาตนเองทางวิชาชีพโดยมุ่งผลลัพธ์ไปยังคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารครูจัดสรรเวลาและร่วมกันลดเลิกงานที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างจริงใจ ใช้ปัญญาประดิษฐ์อย่าง AI มาช่วยครูทำงาน มอบหมายเจ้าหน้าที่ธุรการทำเอกสารรายงานต่างๆแทนครู
ตั้งแต่ลดจำนวนกิจกรรมโครงการลง ก็ทำให้ได้สอนอย่างเต็มที่เต็มเวลาค่ะ
ตั้งแต่ลดงานซ้ำซ้อนลง ก็มีเวลาสอนเพิ่มขึ้นครับ
หลังจากที่ภาระงานของครูลดลงแล้ว คุณครูก็มีขวัญกำลังใจในการทำงาน มีความสุขในการทำงาน โรงเรียนบ้านดอยงาม จึงมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุขค่ะ